เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2538 และผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อไม่นานมานี้ ภาพบางอย่างที่เคยลืมไปนาน มันกลับมาชัดเจนอีกครั้ง เสียงของชายวัย 50 เศษคนหนึ่ง กล่าวเบาๆ ขณะก้มหน้ามองแก้วกาแฟในมือ น้ำเสียงของเขาหนักแน่น แฝงด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้ฟังเงียบลงโดยอัตโนมัติ ในปี 2538 โอมเป็นครูอัตราจ้างที่เพิ่งได้รับการบรรจุให้ไปสอนที่โรงเรียนในอำเภอโนนสูง จังหวัดสุรินทร์ ช่วงนั้นชายแดนยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเหมือนปัจจุบัน ถนนเป็นลูกรัง ป่าทึบ รถโดยสารมีวันละเที่ยว และที่สำคัญยังมีข่าวลือเรื่องกับระเบิดกับทหารเขมรปะทะกันตามแนวชายแดนอยู่เนืองๆ แต่โอมกลับรู้สึกตื่นเต้นกับการได้มาอยู่ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ เขาชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับอารยธรรมขอม โบราณสถาน และโดยเฉพาะปราสาทตาเมือนธม ที่ตั้งอยู่ในเขตป่าห่างจากหมู่บ้านไปกว่า 20 กิโลเมตร ใกล้กับแนวชายแดนพอดิบพอดี วันนั้นผมไปกับเพื่อนครูอีกคนชื่อเอก เราเช่ามอเตอร์ไซค์จากในตลาด แล้วบึ่งไปทางปราสาทตอนสายๆ เพราะได้ยินว่าช่วงเช้าแดดจะส่องทะลุกลางกู่ลงมา ดูเหมือนเส้นแสงศักดิ์สิทธิ์ แต่แล้วระหว่างทางล้อรถของพวกเขากลับติดหล่มใกล้ลำธาร พวกเขาจึงต้องช่วยกันเข็น ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าจะพ้น จนมาถึงปราสาทได้ก็เกือบบ่ายแล้ว ท้องฟ้าครึ้ม แสงอาทิตย์แผ่วจาง เมฆสีเทาลอยต่ำจนน่าหวั่นใจ บริเวณปราสาทตอนนั้นยังไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล ไม่มีแผงกั้น ไม่มีป้ายบอกอะไรทั้งสิ้น เงียบสงัด มีเพียงเสียงนกร้องแว่วเป็นระยะ ทันทีที่เดินเข้าไป ผมรู้สึกเหมือนอุณหภูมิรอบตัวลดลง แล้วก็เหมือนมีคนกำลังมองอยู่จากซากหินแต่ละก้อน เอกเดินนำเข้าไปก่อน โอมตามหลัง เขาเดินวนไปตามฐานหินเก่า จนมาหยุดตรงกู่กลาง ซึ่งเป็นเหมือนห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ มีบันไดหินพังบางส่วน และมีเสาศิลาโบราณปักอยู่กลางห้อง เขาค่อยๆยกกล้องฟิล์มขึ้นมาถ่ายภาพ แต่กล้องกลับไม่ทำงาน
ผมกดชัตเตอร์ไปแล้ว มันก็ขึ้น error ผมเลยก้มดู แล้วตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงฝีเท้าดัง กรอบ แกรบ อยู่ด้านหลัง แต่พอหันไป ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงาของเอก ผมยืนมองไปรอบๆ มันวังเวงมาก ตอนนั้นเงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็มีเสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นจากในกู่ เสียงเหมือนผู้หญิงพูดบางอย่าง ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ชัดเจนว่าอยู่ในห้องเดียวกับเขา โอมค่อยๆถอยออกมาด้วยความหวาดระแวง พยายามเรียกหาเอก ทันใดนั้นเอง เขาเหลือบไปเห็นเงาคน คุกเข่าอยู่ข้างแท่นหิน เส้นผมยาวสยาย เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดูเหมือนหญิงสาวในชุดโบราณ ก้มหน้า แน่นิ่ง ผมตะโกนเรียกเอกอีกครั้ง แล้วก็หลับตาแน่น พอผมลืมตาอีกที มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย และเอกก็มายืนอยู่ข้างหลังเขาพอดี พร้อมกับถามว่า มึงตะโกนทำไม โอมไม่ตอบ เขาเพียงแต่บอกว่าเราควรกลับเถอะ แต่เอกกลับบอกว่า เดี๋ยว กูขอเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน เห็นเหมือนมีโพรงถ้ำ แต่โอมไม่ไปด้วย เขารออยู่หน้ากู่กลาง ใจยังสั่น ระหว่างนั้นเขานั่งลงข้างบันได พยายามหายใจให้สงบ แล้วเขาก็เห็นเงา เดินผ่านช่องประตูด้านในสุดของปราสาท เป็นเงาผู้หญิงคนเดิม แต่ครั้งนี้ เธอหันหน้ามามองเขา ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาโบดำสนิท เธอยิ้ม ยิ้มกว้าง ราวกับปากกำลังจะฉีกถึงใบหู โอมสะดุ้งลุกขึ้นวิ่งออกจากปราสาทไปทันที พร้อมกับตะโกนเรียกชื่อเพื่อนดังลั่น เสียงของเขาสะท้อนก้องกลับมาในป่า
ไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของอีกคน โอมวิ่งออกจากเขตปราสาทด้วยลมหายใจขาดเป็นช่วงๆ เขาตะโกนชื่อเอก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มีเพียงเสียงสะท้อนจากผนังหินกับเสียงใบไม้ไหวตอบกลับมา เขารออยู่เกือบ 20 นาที ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม เอกหายไปไหน ทำไมไม่ตอบ หรือมีอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายเขาตัดสินใจเดินกลับไปทางเดิม เข้าไปในโซนลึกของปราสาทอีกครั้ง เขาเดินผ่านประตูหิน โค้งซ้อนโค้ง และพยายามไม่มองเข้าไปในกู่ตรงกลางอีก ขณะที่เขาเดินผ่านซุ้มหนึ่ง ใกล้ก้อนหินที่เหมือนถูกแกะสลักเป็นรูปนาค ก็เห็นเอกเดินโผล่ออกมาจากซากกำแพงด้านหลัง สีหน้าเรียบเฉย ร่างกายเปรอะฝุ่น และเงียบผิดปกติ มึงไปไหนมา กูเรียกแทบตาย กูเดินดูเฉยๆ ไม่ได้ยินเสียงมึงเลย เอกตอบสั้นๆ เสียงนิ่ง น้ำเสียงแปลกจนโอมขนลุกวูบ แต่ด้วยความโล่งใจที่เจอเพื่อน เขาจึงไม่ถามอะไรต่อ และรีบชวนกลับทันที ในระหว่างทางขี่มอเตอร์ไซค์กลับหมู่บ้าน โอมรู้สึกได้ชัดว่า เอกเงียบเกินไป ปกติเพื่อนเขาคนนี้เป็นคนพูดมาก ชอบเล่นมุกตลอดทาง แต่ตอนนี้กลับนั่งซ้อนท้ายด้วยท่าทีแข็งทื่อ ไม่พูดไม่จา เหมือนคนละคน ตอนขี่อยู่ ผมรู้สึกได้เลยว่า ตัวมันเย็น เย็นแบบผิดธรรมชาติ จนผมต้องถามว่า มึงเป็นอะไรหรือเปล่า เอกตอบเบาๆ กูหนาว ในหัวกูเหมือนมีเสียง มันพูดเบาๆอยู่ตลอดเวลา คืนนั้น โอมกับเอกพักอยู่ที่บ้านพักครูในโรงเรียนหลังเก่า กลางดึก โอมสะดุ้งตื่น เพราะเสียงอะไรบางอย่างลากไปกับพื้นไม้ เสียงดัง ครืด ครืด เขานึกว่าเอกลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่พอเดินไปดูก็ไม่เจอใคร ห้องน้ำว่างเปล่า ไฟปิด เงียบสงัด พอกลับมาที่ห้อง เอกยังนอนอยู่ที่เดิม ท่าทางนิ่งสนิท แต่ตาลืมโพลงจ้องเพดาน มึงนอนไม่หลับเหรอ โอมถามเบาๆ เอกหันหน้ามามองแล้วพูดว่า มีคนเรียกชื่อกูอยู่ที่ข้างหู มันบอกให้กูกลับไปหา ตั้งแต่วันนั้นเอกก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มพูดคนเดียวบ่อยขึ้น เริ่มจ้องไปที่มุมห้องเป็นชั่วโมง และบางคืน โอมได้ยินเสียงเอกละเมอเป็นภาษาอะไรบางอย่างที่เขาฟังไม่ออกเลย มันไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่เขมร แต่ฟังดูเหมือนบทสวดเก่าแก่ที่แหบพร่าจนน่าขนลุก เมื่อถึงวันหยุด โอมตัดสินใจพาเอกกลับบ้านที่บุรีรัมย์ แม่ของเอกพาไปหาหมอ หมอวินิจฉัยว่าอาจเป็นอาการเครียดจัดหรือโรคทางจิต แต่โอมไม่เชื่อ เขารู้ว่านี่มันไม่ปกติ คืนก่อนที่โอมจะกลับไปทำงานที่โรงเรียน แม่ของเอกมาขอให้เขาค้างเพิ่มอีกคืน เมื่อคืน ลูกแม่มันเอามีดจะทำร้ายตัวเอง มันบอกว่ามีคนสั่ง โอมรู้สึกใจหล่นวูบ เขานั่งคุยกับเอกเงียบๆในห้อง ตอนแรกเอกนิ่งเฉย แต่พอถึงช่วงใกล้ตี 3เอกก็พูดขึ้นเบาๆ มึงเชื่อในคำสาปไหม โอมเงียบ ไม่ตอบ เอกหันหน้ามาช้าๆ ดวงตาแดงก่ำ ตอนที่กูเข้าไปในโพรงถ้ำนั้น มันมีใครบางคนอยู่ข้างใน มันถามกูว่า เจ้ามาคนเดียวหรือเปล่า แล้วกูก็ไม่ได้ตอบอะไร มันก็หัวเราะ เสียงหัวเราะที่เอกทำขึ้นในตอนนั้น มันไม่ใช่เสียงของเขาอีกต่อไป มันต่ำ ลึก และยาว จนโอมขนลุกซ่าไปทั้งแผ่นหลัง เช้าวันรุ่งขึ้น โอมรีบกลับโรงเรียนทันที เขาพยายามลืมทุกอย่าง และไม่เคยกลับไปที่ปราสาทตาเมือนธมอีกเลย แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น หลังจากกลับมาทำงานที่โรงเรียน โอมพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติ แต่ในความจริง หัวใจของเขาไม่เคยปกติอีกเลย ทุกค่ำคืน เขาจะสะดุ้งตื่นตอนตี 3เสมอ เวลาที่เขาเคยได้ยินเสียงเอกพูดถึง เสียงฝีเท้าบนพื้นไม้ยังวนเวียนในหัวเขา และบางครั้ง เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อเขาเบาๆ จากข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่รอบตัว 1 เดือนต่อมา เอกหายตัวไป แม่ของเอกโทรมาบอกว่า เอกออกจากบ้านกลางดึก โดยทิ้งจดหมายไว้เพียงบรรทัดเดียวว่า กูต้องกลับไป เขารออยู่ ไม่มีใครรู้ว่า เขาที่ว่าคือใคร และไม่มีใครพบเอกอีกเลย ในเวลานั้น ข่าวลือเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมเริ่มแพร่กระจายในชุมชน มีคนในหมู่บ้านใกล้เคียง บอกว่าเคยเห็นเงาคนเดินอยู่ในปราสาทกลางดึก บางคนบอกว่ามีเสียงผู้หญิงหัวเราะลอดออกมาจากช่องหิน มีคนไปเจอเศษผ้าเก่าๆ เหมือนชุดโบราณ ปลิวอยู่ที่หน้าแท่นศิลา ทั้งที่ไม่มีใครขึ้นไปบนนั้นมานาน ข่าวเหล่านี้ทำให้คนในพื้นที่เริ่มหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ปราสาท บางคนถึงขั้นไปบนบานขอขมาหน้าศาลเก่าในหมู่บ้าน เพราะเชื่อว่ามีบางอย่างติดออกมาจากเขตศักดิ์สิทธิ์ โอมเงียบ ไม่เล่าอะไรให้ใครฟัง เขารู้ว่าสิ่งที่เอกเจออาจเริ่มต้นจากที่เขาเป็นคนชวนไป ผมรู้สึกผิดมาตลอด และผมก็ฝันถึงเอกทุกคืน ในฝัน เอกจะยืนอยู่ที่หน้ากู่เดิม เขาก้มหน้าแล้วพูดเบาๆว่า กลับมาด้วยกันเถิด หลายครั้งที่โอมตื่นขึ้นมาพร้อมเหงื่อท่วมตัว ใจเต้นแรงราวกับเพิ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่าง เขาเริ่มจดฝันของเขาลงกระดาษ และยิ่งจดก็ยิ่งพบว่า ฝันนั้นมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ในเดือนที่3หลังจากเอกหายไป โอมตัดสินใจกลับไปที่ปราสาทตาเมือนธมอีกครั้ง เขาเดินทางด้วยตัวคนเดียว คราวนี้ไม่ใช่ด้วยความตื่นเต้นแบบคราวก่อน แต่ด้วยความรู้สึกเหมือนต้องกลับไปสะสางบางอย่าง ปราสาทในตอนนั้นเงียบเหมือนเดิม แต่มีเจ้าหน้าที่ทหารชายแดนเดินลาดตระเวน โอมใช้เวลาคุยจนได้รับอนุญาตให้เดินเข้าไปได้ช่วงบ่าย
เขาเดินเข้าไปช้าๆ พื้นดินยังเต็มไปด้วยใบไม้แห้ง ลมเย็นแปลกๆ พัดมาจากในกู่กลาง เหมือนมีใครแอบหายใจอยู่ในเงามืด เขาไม่กล้าเดินเข้าไปข้างใน เขาเพียงแต่หยิบกระดาษจดหมายจากกระเป๋า จดหมายที่เขาเขียนถึงเอก ในนั้นเขียนว่า ถ้ามึงยังอยู่ตรงนั้น กูขอโทษ ถ้ามึงยังตามกูอยู่ ปล่อยกูเถอะ กูจะไม่ลืมมึง แต่กลัว กลัวจริงๆ เขาวางจดหมายนั้นไว้ที่ขอบแท่นหิน พร้อมกับวางผ้าขาวผืนเล็ก และจุดธูปหนึ่งดอก แต่ก่อนจะจุดธูปได้ กล้องฟิล์มที่เขาพกกลับมาอีกครั้ง ก็หล่นจากคอร่วงกระแทกหิน กล้องเปิดออก ฟิล์มข้างในไม่มีอะไรเลย เหมือนถูกลบหายตั้งแต่ต้น โอมตัวสั่น มือแข็ง เขาไม่ได้ถ่ายภาพแม้แต่รูปเดียวในครั้งนั้น เขารีบเดินออกจากเขตกู่ทันที ขณะที่เดินผ่านซุ้มประตูหินสุดท้าย เขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆอีกครั้งหนึ่ง ขอบใจนะ เสียงนั้นไม่ใช่ของเอก ไม่ใช่เสียงของใครที่เขารู้จัก แต่มันคุ้น คุ้นแบบที่ทำให้หัวใจเขาจมลงไปในหลุมดำแห่งความกลัว หลังจากวันนั้น โอมไม่ฝันถึงเอกอีกเลย ไม่มีเสียง ไม่มีภาพในหัว ไม่มีฝันซ้ำเดิมเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขากลัวที่สุด เพราะมันหมายความว่า บางอย่างอาจได้รับคำขอของเขาไปแล้ว
หลังจากวันที่โอมกลับจากปราสาทตาเมือนธม เขากลายเป็นคนเงียบกว่าเดิม ไม่พูดถึงเอกอีก ไม่กลับไปในป่า ไม่แม้แต่จะหยิบกล้องฟิล์มขึ้นมาใช้ มีเพียงกล่องเหล็กใบหนึ่งที่เขาเก็บไว้ในลิ้นชัก เป็นกล่องเล็กๆ ที่ใส่ฟิล์มเปล่า ธูปไหม้ครึ่งดอก และจดหมายที่เขาเขียนถึงเพื่อน ผมคิดมาตลอดว่าเรื่องมันจบแล้ว แต่ความเงียบมันกลับหลอกหลอนผมยิ่งกว่าเสียงเรียกในฝันเสียอีก เวลาผ่านไปกว่า 25 ปี
ปี 2566 ข่าวความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เริ่มปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์อีกครั้ง เสียงปืนจากการฝึกซ้อม และข่าวการเคลื่อนกำลังทหารบริเวณชายแดนกลับมาอีกระลอก และนั่นเองที่ความทรงจำที่โอมเคยพยายามลืม มันหวนคืนมา พร้อมกับบางอย่างที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเจออีก คืนหนึ่งในเดือนพฤศจิกายน โอมได้รับจดหมายปริศนา จ่าหน้าซองไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่ประทับตราไปรษณีย์จากอกาบเชิง ในซองมีแค่ภาพถ่ายใบหนึ่ง ภาพขาวดำ เบลอๆ เหมือนถูกถ่ายจากกล้องเก่า เป็นภาพของกู่กลางในปราสาทตาเมือนธม ที่แสงอาทิตย์ตกกระทบตรงกลางพอดี แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ ในภาพนั้นมีเงาคน เงาคุกเข่า ก้มหน้า เหมือนสิ่งที่เขาเคยเห็นเมื่อ 25 ปีก่อน บนหลังภาพมีลายมือเขียนเบาๆว่า เขายังรออยู่ เจ้าลืมข้าไม่ได้หรอก โอมรู้ทันทีว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ
เขากลับไปค้นกล่องเหล็กในลิ้นชัก หยิบจดหมายฉบับเดิมขึ้นมา กลิ่นธูปที่แห้งไปแล้ว ยังเหมือนมีควันลอยอ่อนๆออกมา ทั้งที่เขาไม่ได้เปิดกล่องนั้นมานานนับสิบปี เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา เขียนข้อความใหม่ ถ้าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นยังรอใครบางคนอยู่ ก็โปรดให้เขาไปอย่างสงบเถิด เราต่างก็หลงทางในเงาของอดีตกันทั้งนั้น แต่ก่อนที่เขาจะได้เผากระดาษใบนั้น ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นเสียงของเจ้าหน้าที่จากอำเภอกาบเชิง เสียงปลายสายพูดช้าๆ เราพบศพชายคนหนึ่งในป่า ใกล้ๆปราสาทตาเมือนธม ดูจากสภาพน่าจะเสียชีวิตมานานหลายปี แต่สิ่งที่แปลกคือ ในมือเขากำภาพถ่ายเก่าเอาไว้แน่น
ด้านหลังภาพมีลายมือเขียนว่า ผมกลับมาแล้ว ชายคนนั้นมีรอยแผลตรงข้อมือ ข้างหนึ่งสลักคำว่า โอม ข้างหนึ่งสลักคำว่า เอก คุณรู้จักคนชื่อนี้บ้างไหมครับ โอมวางสายโดยไม่ได้ตอบอะไร เขาหยิบกระดาษที่เขียนไว้ขึ้นมาอีกครั้ง และจุดไฟเผามันจนหมด เถ้ากระดาษปลิวออกทางหน้าต่าง กลมกลืนกับหมอกยามเช้าของเมือง ในใจเขารู้แล้วว่า เอกกลับมาแล้ว และสิ่งที่อยู่ในปราสาทก็อาจจะพอใจแล้วเช่นกัน หลายปีต่อมา ปราสาทตาเมือนธมได้รับการบูรณะและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกครั้ง ผู้คนหลั่งไหลกันมาเพื่อชมอารยธรรมโบราณและบันทึกภาพความสวยงาม แต่โอมไม่เคยกลับไปอีกเลย ผมเพียงอยากให้คนที่ไปเคารพในสถานที่นั้น อย่าท้าทาย อย่าแตะต้องสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เพราะบางที่ บางก้อนหิน ไม่ใช่แค่ซาก แต่มันยังมีชีวิตอยู่
ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ